สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ oppo เอฟ สิบเอ็ด เนาะ อันนี้ของลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดเนาะ อันนี้จะเป็นจังหวัดราชบุรีค่ะ ลูกค้ารบกวนถ่าย YouTube ให้ดูด้วย อยากดูเครื่องตัวเองนะคะ อยากดูด้านในว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้พัสดุเพิ่งจะมาถึงเมื่อเช้านะคะ อันนี้ก็จะรีบเปลี่ยนแล้วก็จะส่งกลับวันนี้นะคะ การติดก็ตามนี้เลยตาม เดี๋ยวแกะกล่องก่อน นี่นะคะ ลูกค้าแจ้งว่าเป็นรุ่น oppo เอฟ สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ลูกค้าฝากถ่ายรูปให้หน่อยก็เลยจะรีบถ่ายวิดีโอส่งให้ก่อนนะคะ เอฟ สิบเอ็ด ไม่รู้ว่าเครื่องมีแบตหรือเปล่าเนาะ โอเค เครื่องติดอยู่นะคะ แต่ว่าแบตไม่มีไฟแน่เลยเนี่ย เปิด เปิดไม่ได้ โอเค รุ่นนี้ก็คือผ่าฝาหลังนะคะ ผ่าฝาหลัง อันนี้ก็คือซ่อมอยู่ อยู่ร้านเครื่องสำอางเนาะ ไม่ได้ซ่อมอยู่ห้องซ่อมนะคะ ก็เลยเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้ ไม่ได้ย้ายมาด้วย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันรุ่นๆเดิมๆก็อาการคล้ายๆกันหมดเลย วิธีแกะก็เลยไม่ค่อยได้แกะถ่ายให้ดูนะคะ ช่วงนี้ ถ้ายังไงจะส่งมาซ่อมก็ได้นะคะ ร้าน NongYhok Mobายเปิดทุกวันค่ะ สงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดนะคะ ปีนี้ สงกรานต์ก็ไม่ได้เที่ยวด้วยค่ะ <laughs> เปิดทุกวันค่ะ เอฟ สิบเอ็ด Pro ดูดีๆนะคะ มันรุ่นนี้มันจะมีสองรุ่นเนาะ มี เอฟ สิบเอ็ด ธรรมดากับ เอฟ สิบเอ็ด Pro แต่ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า เอฟ สิบเอ็ด ธรรมดา ไม่แน่ใจว่าเป็น Pro หรือเป็นธรรมดา เพราะหน้าตามันคล้ายๆกันด้วยนะ อันนี้ไล่ฉีกฝาหลังออกนะคะ ฝาหลังแล้วแต่บางรอบถ้าลอกอย่างเงี้ย แล้วสีไม่ร่อนก็ค่อยยังชั่วหน่อย บางทีแกะมาสีมันกรอบอย่างเงี้ย ก็ร่อนก็มีนะคะ โอเค อันนี้ถอดออกหมดนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสีไม่ร่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน็อตสี่แฉกนะ อันนี้ก็คือในกรณีที่ไม่ได้เอาเครื่องมือมา ไม่ได้ไขควงไฟฟ้ามา ก็เลยใช้ขันมืออย่างเดียว NongYhok Mobai ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube เท่าไหร่ เพราะไม่รู้ว่าจะแกะตัวไหนให้ดู เปลี่ยนจอก็รุ่นเดิมๆเนาะเหมือนกัน แต่วันนี้ก็ว่าจะถ่ายสักสองรุ่นนะคะ เผื่อได้ดูได้ชมกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้หายไปไหน เปิดทุกวันนะคะ แค่ไม่ได้ถ่าย <laughs> แต่ลูกค้าก็ยังส่งมาได้เรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าลูกค้าจากต่างจังหวัดก็เยอะเหมือนกันเนาะ ส่วนมากจากทางเชียงรายก็เยอะ แล้วก็ทางใต้ก็เยอะนะคะ ส่วนมากใกล้ๆก็มาหน้าร้านได้เลย ติดต่อหน้าร้านได้เลย ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดที่อยู่ไกลก็แนะนำให้ส่งมาดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาค่าเดินทางเนาะ จะเสียเวลาถอดน็อตหน่อยเพราะน็อตมันเยอะนะคะ ปกติใช้ไขควงไฟฟ้าปืดเดียวเสร็จแล้วนะ อันนี้เครื่องยังไม่เคยแกะซ่อมเนาะ สติกเกอร์ประกันศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นตรงที่ล็อกแพ้กล้องเนาะ ต้องถอดซ็อกเก็ตนี้ออกก่อน ซ็อกเก็ตนี้ก็ถอดยากหน่อยนะคะ ถอดซ็อกเก็ตตรงนี้ออกก็ถอดแพ้กล้องหน้าออกนะคะ นี่นะคะ แพ้กล้องหน้าถาดซิมเราเอาออกแล้วก็ดันออกได้เลย โอเค เหมือนลูกค้าจะแจ้งรุ่นผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อันนี้มันเหมือน F สิบเอ็ด Pro อะ อันนี้จะเป็นแพ้กล้องนะคะ เล็บมือตัดสกุดหมดเลย มาดูแพรจอเนี่ยไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือตัวจอ oppo F สิบเอ็ด เนาะ นี่ก็จะเป็นแพรตรงแบบนี้ แต่ถ้าแพรเอียงข้างแบบนี้จะเป็น F11pro นะคะ ลูกค้าแจ้งรุ่นผิด ลูกค้าบอก เอฟ สิบเอ็ด นะคะ ต่อจากเมื่อวานเนาะที่ลูกค้าส่งเครื่องมาเปลี่ยนหน้าจอนะคะ นี่คือลูกค้าขอให้ถ่ายวิดีโอให้หน่อย เอาลง YouTube ให้ด้วย อยากดูเครื่องตัวเองนะคะ อันนี้เมื่อวานที่ยังใส่ไม่เสร็จเพราะว่าลูกค้าแจ้งรุ่นผิดนะคะ เราก็เลยไม่ได้สต็อกอะไรไว้ให้นะคะ อันนี้คือที่ร้านก็พยายามซ่อมด่วนซ่อมไวให้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องแจ้งรุ่นให้ถูกต้องเนาะ เราจะได้เตรียมของไว้ให้เวลาของส่งมาถึงปุ๊บจะได้ใส่ให้ส่งกลับเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าแจ้งไว้ว่าเป็น เอฟ สิบเอ็ด นะคะ แต่ตัวรุ่น Oppo เอฟ สิบเอ็ด มันจะมีสองรุ่น มี เอฟ สิบเอ็ด Pro กับ เอฟ สิบเอ็ด ธรรมดานะคะ แพรจอจะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าแจ้งไว้ เอฟ สิบเอ็ด เราก็เตรียม เอฟ สิบเอ็ด ไว้ให้เลย พอของมาถึงแกะอ้าวเครื่องเป็น เอฟ สิบเอ็ด Pro ใส่ไม่ได้นะคะ อ่า ให้ดูแพร แพรมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ เอฟ สิบเอ็ด Pro แพรมันก็จะเอียงข้างมาแบบนี้ ถ้า เอฟ สิบเอ็ด ธรรมดาก็จะเป็นแพรตรงยาวแบบนี้เลยนะคะ นี่จะไม่เอียงข้างนะ โอเค นี่ก็จะแกะใส่ให้เลย เพราะว่าไม่ได้ไปนั่งซ่อมที่ห้องซ่อมเนาะ วันนี้ถ่ายอยู่ที่ร้านแพ็คของเลย นี่นะคะ อันนี้แตกละเอียดอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้อบด้วยแต่ดีหน่อยเพราะว่ากาวมันหลุดหมดแล้วนะคะ แต่ก็อย่าลืมทำความสะอาดให้ดีแล้วกัน เพราะว่าพวกเศษพวกนี้เวลามันค้ำเดี๋ยวเอาออกไม่หมดค่ะ นี่ นี่นะคะ อันนี้คือตัวหน้าจอเก่า เอฟ สิบเอ็ด นี่นะคะ เอฟ สิบเอ็ด Pro นี่ค่ะ อันนี้ก่อนที่จะใส่จอใหม่นะคะ ทำความสะอาดตรงนี้ให้ออกให้หมดนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้อะไรแหว่งหายไป แตกทะลุตนพลาสติกตรงนี้ขาดไปครึ่งหนึ่งเลย ขาดไปนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรนะ เอาเท่าที่ได้นะคะคัตเตอร์ใหญ่ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ อันนี้เราจะไล่ขูดเอาเศษกระจกเก่าออกก่อนนะคะ เศษกระจกเก่า เศษกาว เศษฝุ่น พวกนี้เราก็จะเอาออก เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่กาวลงไป เดี๋ยวมันจะลงไม่สนิทเนาะ คัตเตอร์คมก็เบาๆมือหน่อยนะคะ อันนี้มุมนี้น่าจะบุบ ก็ต้องขูดออกหน่อย ทำร่องหน่อย มุมนี้ตกมาแล้วมันบุบเนาะ เดี๋ยวจะใส่จอลงไม่สนิทค่ะ พลาสติกมันบุบเข้าไป ฝั่งนี้เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่จอใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก่อนที่จะใส่จอใหม่ให้ดูให้ดีตรงนี้นะคะ ว่าติดตรงไฟจอติดช็อตติดกันความร้อนไว้หรือเปล่า แล้วก็พวก ไอ ซี พวกนี้เนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันมาชนกับตรงนี้มันจะจอจะไม่ติดเนาะ จอตรงนี้จะร้อนได้ง่ายนะคะ ถ้าเวลามันชน บางทีก็จะช็อตเปิดจอไม่ติดก็เป็นได้นะคะ ที่สังเกตที่เวลาเรา test เนี่ย ตอนที่ไม่ประกบ ตอนที่ยังไม่ได้ติดกาวอะ จอติดปกติ แต่ติดกาวแล้วเปิดไม่ติด จอไม่ติดก็ให้สังเกตเลยว่า ใต้จอที่ไฟ ไม่ได้ติดกันช็อต มันจะช็อตเนาะ เวลามันชนตรงนี้ โอเค พลาสติกพวกนี้ก็ไม่ต้องลอกทิ้งนะคะ พับไว้แล้วก็เวลาเราดึงครั้งต่อไปมันจะได้ดึงง่ายๆ นี่นะคะ เอาไว้รองแบต ที่อันนี้คือเราจะติดกาวทีหลังนะคะ เวลาเราประกบฝาหลังประกบแบตพวกนี้เราบีบได้เต็มที่ เพราะว่าเราน้ำหนักมือเราไม่โดนจอ นี่ค่ะ เปิดติดแล้ว นี่เราก็จะประกบเคสหลังเลย อันนี้ปุ่มสแกนลายนิ้วมือที่เราถอดออกเมื่อกี้นะคะ ซิงค์ลอง ปุ่มสแกนลายนิ้วมือสังเกตว่าเมื่อกี้เราเปิดเครื่องก่อนแล้วค่อยใส่ปุ่มทีหลังนะคะ เวลาใส่เข้าไปทำไมสแกนไม่ได้ หลังจากซ่อมเสร็จเนี่ยต้องปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีนึงเนาะ ไม่งั้นลูกค้าจะเอาไปสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะคะ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Oppo หรือ Vivo นะคะ ที่เราใส่แพรสแกนทีหลังตอนที่เปิดเครื่อง อันนี้แพรกล้องหน้า อ่า แพรกล้องหลังก็เหมือนกันนะคะ เอ้ยไม่ใช่กล้องหลังกล้องหน้าเนาะ มันเป็นกล้อง pop-up อันนี้เราใส่แพรกล้องทีหลังเหมือนกัน จะให้เครื่องทำงานปกติก็คือต้องปิดและเปิดใหม่ อ๋อ ตัวเครื่องไม่มีรหัสผ่านนะคะ ปิดถนอมสายตาก่อน อ่ะ ประหยัดพลังงาน นี่ค่ะ สีจอสวยปกตินะคะ ปรับไฟได้นะคะ ปรับมืดปรับสว่างได้ปกติ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่น็อตค่ะ อันนี้แพร กล้องหน้านะคะ ประกบลงไปค่ะ ตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถใช้งานได้ เราก็ต้องปิดและเปิดใหม่เนาะ อันนี้ซิงค์ที่ล็อก รุ่นนี้ก็คือฝาหลังและก็หน้าจอติดกาวใหม่เข้าไปทั้งคู่นะคะ อันนี้ไม่ได้ซ่อมที่ห้องซ่อมเครื่องมือก็เลยจะไม่พร้อมเท่าไหร่ จะไปซ่อมหน้าร้านก็ไม่ไหวร้อนเกิน <laughs> เสียงมันดังด้วยลูกค้าจะให้ถ่ายลงวิดีโอก็เลยมาถ่ายในห้องหน่อย แต่ว่าไม่ได้เอาเครื่องมือมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดไขควงชุดเล็กที่แถมกับจอนะ ถ้าลูกค้าสั่งไปติดตั้งเองที่ร้านก็แถมชุดเครื่องมือพวกนี้ให้ ก็จะช้านิดนึง เพราะว่า ปกติก็ใช้ไขควงไฟฟ้ามันก็เลยจะไวหน่อย อันนี้ของลูกค้าจงส่งมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ จะได้ส่งกลับวันนี้ แต่ส่งมาซ่อมของที่ร้านก็สอบถามได้นะคะ ว่าจะเก็บปลายทางหรือจะโอนก็ได้หมดเลยนะคะ ไม่ได้บวกเพิ่มนะ ราคาเท่ากัน แต่อย่าลืมว่าถ้าส่งมาแล้วให้แจ้งเลขพัสดุหน่อย เพราะว่าบางทีขนส่ง ไม่ได้มาส่งที่ร้านเงี้ย บางขนส่งไปทิ้งไว้หน้าตึก บางทีพัสดุไม่ได้เก็บเงิน เขาก็ไม่ค่อยได้โทรบอกนะคะ เดี๋ยวร้านจะไม่รู้เนาะว่าของมา จะช้านิดนึงเพราะว่าน็อตค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไขควงมันเล็กไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ โอเค ใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นถาดซิมนะคะ สติกเกอร์ประกัน โอเค แค่นี้เราก็ติดกาวได้เลยนะคะ กาวติดโทรศัพท์มันจะมีสองแบบนะคะ สีใสกับสีดำเนาะ วันนี้หยิบตัวใสมาก็ใช้ตัวใสได้เหมือนกัน อันนี้เวลาเราทาเลอะพวกนี้เวลาแห้งเราก็เช็ดทำความสะอาดออกได้นะคะ ขอบๆ ขอบมันเล็ก ก็ใส่ตามขอบ ติดกาวหน้าจอเสร็จแล้วก็ติดกาวฝาหลังนะคะ ฝาหลังก็ติดตามขอบเดิมเลยนะคะ ติดกาวเสร็จแล้วก็ค่อยรัดหนังยางไว้นะคะ รอสักสามสิบนาทีกาวแห้งค่อยหนังยางออก โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ร้าน NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย